อาทิตย์นะครับผมเฮ้ยวันเสาร์ เอามัวแล้วครับผมดูก่อน
โอ้ไฟจะเปิดทำไม
สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่สิบหกนะครับผมวันนี้เป็นวันแรก ปีดสตาร์ทเริ่มกิจกรรม บี พี โอ Master Cat Thailand หรือเปล่าพูดผิดหรือเปล่า มั่วเลยครับผม นี่ อันนี้มาดูตอนเช้านะเมื่อคืนก็ ไหลตอน สองทุ่ม เก่าค่าเห็ดโคนนะครับผมมาเจอเห็ดโคนมาประมาณ ถ้าไปเจอเริ่มแรกเมื่อวานถ้าผมไปผมว่านะผมน่าจะได้ราวๆหนึ่งกิโลนะครับผมถ้ามันตูมผมว่าผมน่าจะนอนเป้านะ นอนไหม ถ้ามันเล็กเกินอ่ะ อันนี้คือหน้าที่ หน้า ปรับนิดนึง ตอนกลางวันนะ ได้แค่ประมาณครึ่งกิโลนะครับผม ถ้าได้อีก ครึ่งโลค่อยไปแก้บนนะ ก็บนเข้าไว้ มีการบนด้วย อืมมากินกาแฟกันครับผม กาแฟตอนเช้าวันเสาร์ที่สิบหก ก็ใครที่เข้ามานะครับผม ก็ลืม ถ้ายังทันนะครับผมไปทำกิจกรรมแล้วก็ไปเข้าไปสมัคร กลุ่ม เพจ Facebook บี พี โอ Cat Fishing Thailand สองพันยี่สิบห้า พูดถูกหรือเปล่า อ้าว ไปใหญ่เลยครับผมเพราะว่าตัวผมก็ ไม่ได้ทำนะข้อบายเพราะว่าไม่มีคัน บี พี โอ หนึ่งต้องมีคัน บี พี โอ
โม่จะไปใส่
สองต้องเข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่ม บี พี โอ Master Cat อะไรออนไลน์
โอ้มันโต
เขาแข่งกันในทางสื่อออนไลน์นะครับผมทั่วประเทศไทย ต่างประเทศไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่อาจจะได้นะครับผมทั่วโลก สามต้องมีเหยื่อเป็นเหยื่อ limited มีสัญลักษณ์ Master Cat มีคนใส่หมวกแล้วก็มีรูป บี พี โอ นะครับผมเพราะว่าเหยื่อปกติจะไม่มีแล้วก็เป็น งาน limited จะสวยครับผม ถ้า ใครมีเงินทุนทรัพย์เยอะๆให้ซื้อพวกงาน limited เก็บไว้นะครับผมนักสะสม ผมเข้าไปในชอบเลยหมูหนามแล้วก็ อะไรอะ เม่นแคะ แล้วก็ ฉลามของใครไม่รู้นะครับผมแล้วของออส เพชรบุรีสวยครับผมเหมือนก็อดซิลล่าเลย มีตัวถ่วงลูก ลูกปืนด้วยนะครับผมตรงตูด ติ๊กต้อง ติ๊กต้องอะไรวะ ลูกดุ้ยหรือเปล่า ลูกดุ้ย มันก็อดซิลล่าเลยนะครับผม สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม มากินกาแฟครับผมนะ อืม เมื่อคืนไลฟ์ไม่ค่อยหล่อ อันนี้มาไลฟ์ก็ตอนกลางวันให้ดู หน้าสดก็จะเป็นประมาณแบบนี้ นี่สดแท้ อาจัง ก็ปรับนะครับผมก็เหมือนเราแต่งหน้านะ ถ้าเราแต่งหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับวันหยุดของใครนะครับผมยังไม่ตื่นก็เปิดแล้วก็แอบฟังผมปล่อยได้นะ ผมชอบปล่อยมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็โดนป้ายาหรือเปล่า กลายเป็นคนใบ้เลย ไม่เอาไม้แย่ตาก็ไม่พูด เขาค่อยค่อยเขารำคาญ อืม กินกาแฟครับผมนะครับผม ลองบ้างอย่าง สำหรับเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับผม มันบอก ยี่สิบเก้า อ้าว งงไปทั่วเลยครับผม ฟังผมก็ มีจิตจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับผม ผมจะมั่ว อืม ก็ถ้าเจอผมก็เข้ามาดูหรือเปิดทิ้งๆไว้ก็ได้นะ ว่าผมต้องการชั่วโมงการรับชม ยังไม่เคยพลาดเลยนะครับผม สี่พัน ชั่วโมงการรับชม เขาบอกให้ไลฟ์สด เพิ่งกล้าเข้ามาไลฟ์นี่แหละครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับผมไปรักษาที่สถาบันกัลยา อืม ไปไม่เจอไม่พร้อมกับตอนที่ ใครนะครับผม ติ๊กดาว ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกเกอร์ ที่ชื่อว่าอะไร อนุสรานะครับผม เขาเป็นนักศึกษาวิชาพยาบาล เข้ามาบอก เขาบอกว่าเข้ามาฝึกงานที่สถาบันกัลยานะครับผม เขาชอบทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือเปล่า ประมาณเนี้ย เสียดายเจอเขานะครับผม ก็หมอแตะอ่างเราได้นะแต่เราไม่สามารถไปแตะอ่างหมอเขาได้นะครับผม จะโดนเพิ่ม <laughs> จะได้นะ ก็โดนข้อหา เมาแล้วอาละวาดนะครับผม โดนข้อหาเดียวกับ ญาติสั่งปู่ น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือเป็นน้องแท้ๆของปู่นะครับผมเจอกันที่นู่น เขาก็น่าจะเป็นคนที่มีระดับ มองแวบแรกคิดว่าสั่งปู่เลยนะครับผม ตกใจเลย แต่ผิวเขาจะเข้มกว่านิดนึง พวกหลานเขานะครับผมจะหน้าตาเหมือนปู่ผมผิวขาวหน้าตาเหมือนสั่งปู่ผมเปียบ สั่งปู่ผมก็น่าจะโดนบูลลี่นะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยมีนวัตกรรมทางด้านการแพทย์ ไม่มีตรวจ ดี เอ็น เอ นะ พอไปได้ไหม ก็พ่อไปไล่นะครับผมสวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามารับชม กินกาแฟหรือยัง กินกับผมนะ อ้าวนี่ไปเลย วันนี้จะออกไปทำคลิป รอเรียนกิจกรรมนะครับผมเพราะว่าผม ไม่มีคันเบ็ด คันเบ็ดที่ใช้ต้องเป็นคันเบ็ดมาจาก บริษัท บี พี โอ หนึ่งสองต้องมี Facebook เป็นเพื่อนกับ เพจของ บี พี โอ Mastercast Thailand สองพันยี่สิบห้า พูดถูกหรือเปล่าผิดต้องขออภัยนะครับแล้วก็มีเหยื่อ เขาที่เข้าร่วมกิจกรรมมียี่สิบแบรนด์ ซื้อเหยื่ออันอันไหนก็ได้นะครับผม ซื้อหมดเลยแล้วก็เอาแพ็กเกจอะมาโชว์อันไหนก็ได้ แล้วก็ ข่านปลาตัวที่หนึ่งคลิปที่หนึ่ง ถ้าคลิปที่สองก็ข่านปลาปลาตัวที่สอง แล้วก็โชว์สัญลักษณ์ แบรนด์แพ็กเกจนะครับผมว่าเป็นของใคร ถ้าเป็นของ อาร์มันโดก็บอกว่าอาร์มันโดนะครับผม อันนี้ หรือว่า นานูเล็กอาร์มันโดนะครับผมเพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้บ้านเขานะ แต่คนอยู่คนละคนละจังหวัด ถ้าเป็นของนาออส เพชรบุรีก็บอกว่าเป็นห้องนาออสเพชรบุรีอะไรประมาณนี้ให้ข้าน ห้ามตัด ภาพตอนปลากัดลากปลาเนี่ยห้ามหลุดเฟรมนะครับผมทางที่ดี ตั้งกล้องหรือว่าให้คนไปถ่ายนะ ผมว่าผมจะตั้งกล้องนะครับผมถ้าทำกิจกรรม แล้วก็เอา กล้องใส่คอ อีกอันหนึ่งกันพลาด มันจะใส่สักสิบมุมแล้วมีสองกล้องแค่สองตัว แต่ก็ยังว่านะครับผมกิจกรรมแรกข้อพลาดนะไม่มีคันเบ็ด ใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมถ้ามีกิจกรรมสอง แล้วอีกหลายปีให้ไปเก็บซื้อคันเก็บไว้ มีหลายยี่ห้อ แต่ผมชอบอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับผมคันบอส คันราคาประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนิดๆไม่ใช่รุ่นเดียวกับห้องน้องข้าวหอมนะครับผม วิหรือว่าใช้เหยื่อของน้องข้าวหอมก็บอกว่านี่เหยื่อของ อะไรกบยางบุษบานะครับผมทีมกบยางบุษบา เปรี้ยวปี๊ดผมว่าพูดไป เข้าไปเจอตกใจเลยนะผมยังงงว่าใช่นาดาร์ก ใช่นาดาร์กดิ ก็สวัสดีรอบใหม่นะ เน็ตหลุดนะครับผม ก็ยังไม่มีใครเข้ามารับชม เข้ามาแล้วก็ผ่านไปเพราะว่า คนมัน รอเกิน นี่ กบที่ผมเล่านะเป็นงานทรายตัวนี้เล็กที่สุดตั้งจากที่เคยทำได้มา เล็กกว่าไอ้บอสอีก แต่ไอ้บอสมันเป็นกบที่น้ำหนักดีตีไกลได้ระดับ งะ ลอก spinning ก็ใช้ได้นะครับผมผมเรียกไอ้บอสเอง ไม่มีชื่อไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไม่ทำแพ็กเกจนะครับผมเคยคุยกับ นา อะไรนะ นาโน่นะครับผม ได้เป็นนาโน่ของ อะไรอะ เจ้าของโรงงานใหญ่ที่มีเครื่องสแกนนะ ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม นาหนึ่งนาโน่ เป็นผัวเมียกันเป็นสามีภรรยา เขามีเครื่องสแกนเครื่อง ยู เอ็น ซี นะครับผมเครื่องเครื่อง เครื่องสแกนได้แค่หัวเดียวทีละตัวเขาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเครื่องไม่ได้พักเลยนะแต่เขาน่าจะพักนะครับผม หนึ่งปีเขาทำงานทำเงินได้สองล้าน จากการทำเหยื่อ คนที่มีเครื่องเขายังบอกว่า มีเครื่องแต่ทำไม่ได้อย่างนั้นหนึ่งกันนั้นนั้นหนู เพราะว่า ไม่มีตลาดไม่ได้ รับความน่าเชื่อถือเรื่องเหยื่อนะครับผม เพราะว่าเขาทำเหยื่อเขาออกมาค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนั้นหนึ่ง ก็รูปร่างหน้าตาคล้ายคนแถวบ้านผมนะ ก็สวัสดีสองท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เคยคุยเรื่องแพ็กเกจสมัยนั้นคุยกันใน Facebook นะครับผม กล่องละห้าบาท แต่ผมเอาจะมาใส่งาน Limited ก็เข้าไปปรึกษาเขา เขาก็ไม่ได้ด่าอะไรนะครับผม อันนี้เล็กที่สุดตั้งแต่ที่เคยทำมานะ อันนี้สอง จุดหนึ่ง มองหลังคิดว่า สองจุดห้า ผิดนะ เอาวัดใหม่ สองจุดหนึ่ง ตัวเล็ก action ใหญ่ ตัวเบ็ดน่าจะเป็น สองโอ หรือ สามโอ เลยแหละ นี่แหละครับผม ก็ผลงานปลาตัวใหญ่ได้มาจากเหยื่อตัวนี้เลยนะครับ ตกยี่สิบ แล้วมั้ง ไซส์หนึ่งกิโล หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง หรือเปล่า หนึ่งตัว นอกนั้นใส่เจ็ดแปดขีด เพียบ เสร็จตัวนี้หมด ถ้าเอาไปสแกนนะ ผมว่าหมดบายท่านเนี้ย คนในบ้านเริ่มด่าผมเลยนะ <laughs> บอกน่ารังเกียจครับผม ตกปลาเก่ง ไปไหนเขาก็ไม่ชวน อ้าว ผิดไปเลย ก็ตกปลามาสิบกว่าปีแล้วนะ จากที่กลับมาจาก ประชาอุทิศ เขตทุ่งคุนะครับผม อันนั้นก็เป็นกรุงเทพ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเป็นฝั่งธนนะ ไปอีกหน่อยไม่ใช่ฝั่งธนนะ เอ้ย พูดผิด ไปอีกหน่อยเป็นฝั่งธนนะครับผม เป็นเขตสมุทรปราการนะครับผม น่าจะเป็นโซน นู่นนะครับผม ซอยกระทิงแดง เอ๊ะ ไอ้นี่มันไปซอยกระทิงแดงมาหรือเปล่าเนี่ย ที่โคลนติดเท้า ติดรองเท้ามันเต็ม เฮ้ย มันแค่ออก มันแค่ออก <laughs> งงงง ยอกยอกยอกนะครับผม เป็นชีวิตวัยรุ่นตอนอายุสิบหกสิบเจ็ด ก็จะมาคุยเรื่องกิจกรรม Master Cat นะครับผม บี พี โอ Master Cat Thailand Fishing อะไร พูดผิดก็ต้องขออภัย ก็วันนี้แล้วนะครับผม ขวาเบ็ดไปเลย ถ้าเป็นผมก็ไปเลยนะครับผม น้ำพุบึงชวาก แต่ว่า เคลี้ยงไปในนาแล้วก็ลากมาตรงคลอง มันมีทางจะได้ไหม จะได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งห้ามอยู่บนเรือนะ ต้องอยู่ข้างทางเท่านั้น พอได้คลิปแล้ว ก็เอาไปลงในเพจ ใน Facebook ประมาณนี้แล้วครับ ยอดวิว ยอดอะไรจะมีคนแอดแอดมินเข้ามาดูในเพจเข้า ถ้าวิดีโอมันถูกใจหรือว่าคนดูเยอะเขาจะได้รางวัลมีห้ารางวัลนะครับผมรางวัลแรก หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สอง สามพัน บาท ใช่ไหม รางวัลวันที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สอง ห้าพัน บาท รางวัลที่สาม สามพัน บาท รางวัลที่สี่ สองพัน รางวัลที่ห้า หนึ่งพัน บาทนะครับผมมีห้ารางวัล ประมาณนี้ เนี่ยถึงแล้วผมสำหรับใครที่ลืม ก็มีไปถึงหมดลงคลิปนู้นตัดสินวันที่นู้นนะครับผม สิบหก กันยา เริ่ม วันนี้ สิบหก สิงหา ไปบรรจบกันหนึ่งเดือนเต็มพอดีนะครับผม เขาจะตัดสินแล้วก็แจกโอนต่างมาให้เฮาแต่ผมไม่สามารถร่วมกิจกรรมได้ ไม่มีคัน ด้านซื้อคันคันจีน แต่ก็ดีนะครับผม ใครใช้คันจีนบ้าง แต่ผมเอามาเคลือบซ้ำนะครับผมไปคัน ได้มาชำรุด แต่ผมเอามาทำไก่ใส่มั่วๆแล้วก็เคลือบขันแบบมั่วๆ โอ้โห พลางัดผมจะไม่ยั้ง <laughs> เวลางัดไม่ต้องยั้ง เวลาเคลี้ยงอะระวังมันฟาดกับอะไร แล้วก็ห้ามเอาไปทำไม้ตีสุนัขนะครับผม มันจะหัก มันจะแตก เราพลางัดมันจะดอก อ้าวแตกกันเหรอนี่นอบ วันนี้มันจะมาส่งเดี๋ยวครับผมรออยู่ เหตุผลที่ผมใช้ใช้นอบนะครับผม เปลี่ยนเรื่องมาคุยเรื่องนี้นะ เรื่องรอกของผม รอกที่ใช้เขาเป็นออก้า จีแม็กผมพังนะ นี่เห็นไหม body ของรอกราคาห้าร้อยเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับผม แต่ว่าเขาแต่ง เขาจะล็อกรูลูกปืนใต้เสาการแต่งมา นอกนั้นสแกนมาให้เรียบร้อยดีหมด แล้วก็ข้อเสียของรอกตัวนี้ก็มีอยู่ที่นี่นะครับผม ลูกปืน เสาตัวสุดท้ายอะตัวข้างนอกเนี่ย ไม่มีนะครับผม แต่ก็ไม่มีผลสำหรับการตกปลาช่อนนะ ถ้าเอาไปตกชะโดน่าจะมีผลอยู่ เพราะว่ามันคอนได้ ถ้ามีลูกปืนก็จะคอนไม่ได้ น่าจะทำมาให้ แล้วก็ใส่บูทมานะครับผม ถ้าทำมานี่ โอ้โห ผมว่าขายดีนะ ผมว่าผมจะซื้อมาแต่งเลยละ ซื้อบอดี้ ผมเพิ่มลูกปืนปรับน่วงไปในห้องเดียวโก้ ลูกปืนฟ้าน่วง ตรงแม่เหล็กนะครับผมเป็นลูกปืนของชิมาโน่ ห้องโรงงานเกรดเอเลยนะครับผมลื่นหัวทิ่มหัวต่ำ ลูกปืนใต้เสา เป็นลูกปืนธรรมดาได้มาจากเดียวโก้ ผมก็ชุดนั้นก็แต่งไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาล็อกใส่ ไฟเบอร์มาผมก็เอานั่งสกรูไดนั่งแงะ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 อย่าไปเจียนะครับผมเจียมันจะเลย พอลาแงะมันจะไปถึงตรงแข้ง มันก็จะได้นะครับผมแต่ว่า เห็นไหมรูปทรงคล้ายๆลอก ตัวดังๆนะครับผมลอกถ้าไม่ไล่เบานี่เหมือน เจ้า ลอกบลูทูธตัวใหม่เลยนะครับผมสองหมื่นกว่าบาท ไม่เกี่ยวกับแป้นกดนะครับช่วงช่วงนี้ เห็นไหม ที่ผมซื้อมา ถ้าไม่ไล่เบานี่เหมือน คล้ายๆเลยนะ ใช้โทรศัพท์บลูทูธแล้วเราจะใช้ลอกเขาไม่ได้ นักตกปลาที่รวยๆเขาจะเดินทางไปดูกัน ไปซื้อหิ้ว สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด ก็ตั้งแต่ใช้มานะครับผม ถ้ามีลูกปืนตัวนี้นะ ลูกปืน เสา ตัวสุดท้ายใกล้นอบเนี่ย ใกล้แขนเนี่ย ถ้ามี ผมว่าสเปคโคตรเทพเลยนะครับผม โห <laughs> ก็ใช้มาปลามา ไม่ต่ำกว่าสามสิบ ตัวนะสำหรับบ้านผมนี้ยากมากเพราะว่าปลามีน้อย สำหรับ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมมาฟังผมปล่อยได้นะ คอมเมนต์ไม่ได้ก็ยังไง ไม่รู้นะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะครับผม อันนี้มาดูรูปร่างผมตอนเช้า ตอนกลางคืน ไม่รอนะ หรือว่าไม่รอเหมือนเดิม หน้าย่อยๆ <laughs> ถ้า ยังไงพูดผิดหรือพูดถูกจะพูดยังไงเอาลืม นี่มาดูรอบของใกล้ๆวันนี้รออะไรหางปลาหรือว่าเข้าควายแล้วก็นอบ นี่นี่นี่ เหตุผลนี้ผมไม่เปลี่ยนเจ้าแค่นอบกลมนะครับผมดูดูมันเป็นนอบซิ่งนะ ลูกปืนก็เป็นลูกปืนซิ่ง ได้ยินไหม แล้วนอบกลมเนี่ยนะครับผมใช้มัน smooth กว่านอบแบน นอบแบนมันสวย ถ้านอบกลมดูมันขึ้นมันไม่ขึ้นกล้องนะครับผมต้องมาดูนอบจริงถึงจะสวย เวลาใช้มัน smooth พอใช้รอกมันจะไม่ขึ้นมือ มันจะเบาดังเบานะครับผม เสียงมันจะเบา ผมก็เลยแต่งเป็นประมาณนี้ มีชาวญี่ปุ่นแต่งด้วย โซน น่าจะเป็นรอกมือสองหรือเปล่า เขาเอามาโชว์ในงาน ของประเทศญี่ปุ่นนะ สองพันยี่สิบห้า งาน Fishing สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นโซนของลูกครึ่งนะครับผม โซนคนไทยด้วย มีสาย พี อี เห็นสาย พี อี ว่าน่าจะใช่ เข้าใส่นอกคนละสีนะ เป็นสีเขียว เป็นสีเขียวอ่อนกับสีขาว แล้วก็โปรญี่ปุ่น ใส่สีม่วงกับสีชมพู ผมก็เอาสีม่วงมาเลย แต่งตามได้นะครับผม แต่ผมว่าจะไม่ใส่สองอันนะ จะใส่แบบถ่ายรูปโชว์เฉยๆ นอกแบนนะ เพราะว่าได้ใช้นอกผมแล้วติดใจ ใส่สองข้างก็ไม่สวย ใส่ข้างเดียว มันเป็นนอกกลมไล่เบา มันเบานะครับผม ให้หาน้ำหนักใกล้เคียงกันมาใส่ ไม่ใช่ว่าน้ำหนักบึกนอบตันนะครับผม นั่นมันจะทำให้เปลือง ไม่ smooth กัน ก็ในงานนะ เขาจะใส่ตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อน และอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีขาว ไอเราก็คิดว่าผมบ้าอยู่คนเดียวนะครับผม ให้นอกคนละสีคนละอย่าง อีกคนหนึ่งผมเห็นใน เขาให้น้ำนพพรล้างนะ ก็เหตุผลที่ไลฟ์สดนะ ก็อยากได้ชั่วโมงการรับชม ให้ถึง สี่พัน ชั่วโมง ถ้าใครเลื่อนมาเจอก็เปิดทิ้งๆแอบดูผมบ้างก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมยังไม่ผ่านกฎ YouTube ตัวนี้ body มันดีนะครับผม ตอนนี้เขา แต่งแข่งค่ายกันตัวละห้าร้อยกว่าบาทแบบสเปคเทพเลยนะ นี่ ผมได้นี่ผมโคตรดีใจเลย มันตัวบลูทูธ เห็นไหม ตอนนี้ ก็มียี่ห้อหนึ่งนะน่าจะเป็น ของบริษัท วี แบท ส่วนมากผมจะ ไม่ค่อยชอบ พอมาเจอตัวนี้ชอบเลยนะครับผม เป็น วี แบท ตัวใหม่ล่าสุด จำชื่อไม่ได้นะครับผม ตัว โอมิด เวอร์ชันสามนะครับผม ลองเข้าไปดูได้นะ มีสามสี่ให้เลือก โคตรสวยถูกใจมากเลย งานตัวนี้น่าจะได้กินเงินผมนะครับผม ก็ จะข้อลงไลน์นะ ก็ขึ้นไลน์มานานแล้ว สวยไหมรอบผม ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมแป๊บๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม
ต้อมต้อม